สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องเทเลยจะมาแบ่งปันบอนสีนะคะ อ่า วันนี้จะจัดโปรนะคะสำหรับบอนสีของเรานะคะสามต้นร้อยแต่โปรของเราจะเป็นโปรถึงวัน วันนี้วันศุกร์ศุกร์เสาร์ ถึงวันเสาร์นะคะ อ่าถึงวันเสาร์เราจะจัดส่งวันอาทิตย์ นะคะโปรสามต้นร้อยแต่ขอค่าจัดส่งเป็นหกสิบบาทนะคะสำหรับโปรสามต้นร้อยนะคะขอเป็นค่าจัดส่ง หกสิบบาทนะคะสามต้นร้อยทุกกระถางค่ะไม่ว่าจะเป็นบอนด่างบอนป้าย นะคะบอนเก่าบอนโบราณนะคะค่ะในการจัดส่งนั้นเป็นเคอรี่เรามีปลายทางนะคะแต่สั่งได้ อ่า มีมีแค่สองวันนะคะคือถ้าถ้าวันอาทิตย์นี่ก็ ทักมาแต่เช้าเช้าหน่อยแล้วกันนะคะ อ่าไม่เกินเที่ยงนะคะไม่เกินเที่ยงนะคะถ้าวันอาทิตย์เพราะเราจะจัดส่งวันอาทิตย์นะคะก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยงนะคะ อ่ามาดูกันนะคะเราก็จะมี เหมือนเดิมนะคะจันฉายนะคะกระถางไซส์สี่นะคะสามต้นร้อย มี เท้ารำไพ จระเข้ ฝ่ายเหนือนะคะผู้มีคุณธรรมสามต้นร้อยนะคะอันนั้นสวยเลยนะคะก็มีหลายต้นนะคะ อ่าแล้วก็จะมีแต่ละแม่กุสุมานะคะตับผู้ชนะสิบทิศนะคะ อ่า สามต้นร้อย อันนี้หนุมานจองถนน สามต้นร้อยต้นสูงๆเท่านั้นเลยนะคะ นางสวาหะ สามต้นร้อยสวยๆนะคะ สวยๆ สามต้นร้อยก็จะเป็นต้นที่เราแจ้งในคลิปนะคะถ้าต้นไหนเราไม่ได้แจ้งก็ไม่ไม่ได้จัดนะคะ อันนี้จะเป็นเหลืองกันตนาสามต้นร้อยมีหงเหินอยู่ต้นหนึ่งสูงด้วยนะคะ แล้วก็มี อะไรนะทรัพย์เศรษฐีอยู่สองต้น น่าจะส่งได้อยู่นะคะแล้วก็จะมี ดอนเจดี นะคะมีฮกหลง มี อ่าอะไรนะ หลวงราชเสน่หานะคะมีนางวิสาขาอยู่ต้นหนึ่งบอนด่างสวยๆนะคะสามต้นร้อย พระนครกำลังงามมีสองใบกำลังงามนะคะ นายมั่นปืนยาว แล้วก็ อะไรนะ ทศกัณฐ์สามต้นร้อยนะคะ นางไหมก็จะจะจัดต้นที่ส่งได้แต่ก็ไม่ใช่เล็กเกินไปนะคะสามต้นร้อย ชายชนถ้าไปเจอแดดเนี่ยรับรองป้ายทุกต้นเพราะช่องเทเลย ป้ายทุกใบ ป้ายทุกต้นแต่อาจจะไม่ป้ายทุกใบอย่างนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะหาว่าช่องไทเลยหลอกขายนะคะคือเขาจะป้าย ทุกต้นแต่อาจจะไม่ทุกใบนะคะแต่ไปทำฟอร์มกอจะสวยนะคะ อันนี้ช่องไทเลยเขาอาจจะอยู่กับช่องไทเลยไม่ได้แดดมากเกินนะคะ อันนี้อะไรเนาะ ทับทิมบูรพาสามต้นร้อยนะคะเจ้ากรุงอังวาเหลือต้นหนึ่ง ร่อนทองสามต้นร้อย พระพันวษา นะคะ อันนี้จังหวัดประจวบ น่าจะเหลืออยู่สองต้นนะคะสามต้นร้อย มี อะไรนะ เรียกทรัพย์สามต้นร้อยหนุมานขัดสมาธินะคะ สามต้นร้อย มนต์สวรรค์ม้ากันทกะนะคะเจ้าจักรพรรดิ ศรีมหาโพธิ์นี่กัดมาสวยแล้วนะ แล้วก็มีพญาขอมนะคะอินทรชิตสามต้นร้อย เพชรบ้านปทุม นี่จัดโปรให้เลยนะคะสามต้นร้อยมีเทพกนก สามต้นร้อยแล้วก็สาวสันกำแพงนะคะขุนศรีคชคง นางเกาสุริยาอาจจะไวหน่อยช่องไทยเลยรีบไปทำงาน <laughs> อันนี้อะไรนะทองพันช่าง สามต้นร้อยม่วงมงคลก็สวยธาตุบางแก้วสามต้นร้อยนะคะก็จะมีไก่ นะคะแต่ไม่สวยนะคะ ไม่ขายดีกว่า <laughs> หรือถ้าสนใจจริงๆก็ทักมานะคะอันนี้อะไรนะ เดือนพฤษภาคมเหลืออยู่ต้นหนึ่งนะกับเดือนเมษายนสามต้นร้อย ขุนสันนะคะพระโมคคัลลานะพญาพันวังพระโมคคัลลานะตรงนี้สินะคะพญาพันวัง เรือนหลวงนะคะสามต้นร้อย จังหวัดหนองบัวลำพูเท้าจันทชน มีพระนารายณ์อยู่ต้นหนึ่งนะคะสามต้นร้อยนะคะ อันนี้แต่ละแม่กุสุมา เอออันนี้น่าจะส่งได้ต้นเดียวไหมลองทักมานะคะ หงสุวรรณ สามต้นร้อยพริกกับเกลือนะคะ ราตรีประดับดาวแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยว งามวงพานสามต้นร้อยความรีบนี่ทำให้เราอันนี้เนาะ โอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะสามต้นร้อยทุกกระถางทุกชนิดที่กล่าวถึงนะคะแต่ช่องเทเลยขอค่าจัดส่งหกสิบบาทนะคะรับออเดอร์สามต้นร้อยได้จนถึง ไม่เกิน เที่ยงวันอาทิตย์ นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ